ครับสวัสดีเพื่อนทางเฟซทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะ มาถ่ายทำความวิบัติ หรือเรียกว่าภัยวิบัติในครอบครัวของท่านในบ้านของท่าน โดยที่บางคนก็ไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่รู้นะแต่ผมสังเกตมาครึ่งปีแล้ว ได้เห็นอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนเนี้ยบ้านคนนะครับจะเป็นใยแมงมุมที่เป็นตัวแมงมุมเล็กๆแล้วมีขายาวๆใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยมีแมลงมุมอยู่ชนิดหนึ่ง ที่มัน มันมาใหม่อ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงนะครับไม่รู้ว่ามันมายังไงเนี่ยมันมันเป็นตัวแบบแบบ แบบอย่างเงี้ย นะฮะ เป็นตัวแบบอย่างเนี้ยเนี่ยตัวขาวๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนี่เป็นตัวเมียนะครับ มันอาจจะไม่ชัด นะนี่เป็นตัวเมียมันมีตัวผู้นะครับตัวผู้มันจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นวงๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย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 ครับเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเป็นตัวใหญ่สีดำ นะครับมีตูด แมลงมุมพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันมายังไงแต่มันเข้ามาอยู่ในบ้านเราเพียงแค่ครึ่งปี นะฮะเรามานั่งสังเกตดูช่วงระยะเวลาแค่เดือนเดียวมันสามารถก่อใยแมงมุมเต็มบ้านผมแบบนี้เลย นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยฝาดทุกวันนะครับคุณฝาดห้านาที ทิ้งไว้อีกห้านาทีมันจะมาก่อรัง นะครับเนี่ยมันจะก่อรังแบบเนี้ยเต็มบ้านเลย นะตอนนี้ก่อรังเต็มบ้านเลยแบบทุกอนูของบ้านน่ะมีหมดเลยแล้วในเดือนนี้หรือสองเดือนเนี้ยที่ผ่านมามันออกลูกออกเต้าไวมากแล้วลูกมันเป็นตัวเล็กๆมันชักใหญ่ นะครับเนี่ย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 นะเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน นะครับผมจะฆ่ามัน เพื่อให้มันมันหมดไปนี่เป็นตัวตัวตัวผู้นะครับตัวมันจะใหญ่มากเกือบเท่านิ้วก้อยอ่ะ แล้วมันจะอยู่ตามบ้านที่ว่าไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับ ผมต้องไปซื้อไอ้ตัวนี้มานะฮะ ยายาฉีดตัวนี้มานี่นี่ตัวนี้ผมไม่ได้โฆษณาก่อนนะ มันก็ยังเอาแทบไม่อยู่ต้องใช้เยอะๆเนี่ยกระป๋องมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกระป๋องแบบนี้ แล้วมันจะมีตัว ขีดอยู่ว่ามีฆ่าแมลงมุมนี่ไง หรือเห็บหมัดอะไรนี่แหละนะครับนี่ผมฆ่ามันตายแล้วเนี่ยผมพ่นแล้วเพื่อจะให้ท่านได้ดูได้เห็นกัน เนี่ยมันเป็นตัวแบบเนี้ยแมลงมุมเนี่ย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 ตัวแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยตัวแบบนี้นี่นี่ นี่ผมได้แต่ตัวเมียมานะ นี่ตัวเมียนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกมัน ถ้าเป็นตัวผู้นะมันจะตัวใหญ่ๆเท่านิ้วก้อยอ่ะ แล้วถ้าเราละเลยนะครับถ้าเราไม่ดูแลบ้านเราละเลยเราไม่ฟาดนะครับไม่ฟาดไม่ไม่ไม่ทำอ่ะเราปล่อยไว้อ่ะแค่เดือนเดียวนะครับบ้านหลังใหญ่ๆนี่เต็มบ้านเลยแล้วใยมันนะครับ ใยแมงมุมของมันอ่ะเหนียวมากเหนียวแบบแบบได้เลยอ่ะเหนียวแล้วถ้ามันปาดเข้าตานะ เราจะเอาออกยากนะครับแล้วเยี่ยวมันนะ เยี่ยวมันอะเยี่ยวของตัวมันอะนะครับเยี่ยวของตัวมันอะ มันจะ ทำให้ตาบวมแสบแล้วมันกัดได้ด้วย ถ้าเด็กบางคนไม่รู้นะไปจับมันนะมันกัดแพ้ นะครับแพ้เลยนะครับผมโดนมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านลองไปสังเกตดูบ้านท่านนะครับว่า ในบ้านท่านมีแมลงมุมอะไรที่แปลกประหลาดไหม ที่มันเหมือนกับแมลงมุมแม่ไม้อะนะครับ แล้วตัวมันใหญ่ นะครับเป็นสีดำ มีขายาวๆแต่ไม่ยาวมากไม่เหมือนแมงมุมสมัยก่อนที่ว่าเป็นขาขยุ่มขยุ่มยาวๆอ่ะอันนั้นไม่มีพิษภัย อันนี้มีพิษนะครับมีพิษภัยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเข้ามายังไงไม่รู้ว่ามาจากอะไร เข้ามาอยู่ในบ้านผมฟาดก็ไม่หมดสักทีเก็บฟาดจนต้องไปซื้อน้ำยาเมื่อกี้เนี้ยเอามาฉีดพ่น ก็ยังเอาไม่อยู่หมดเป็นสิบกระป๋องนะครับไอตัวเล็กๆอ่ะมันไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ตรงไหนของบ้านก็แล้วแต่มันสามารถจะกลับมาทำรังแล้วก่อตัวใหม่ได้นะก่อตัวใหม่ได้เพราะชีวิตพวกเราอ่ะอาจจะออกไปทำกินนอกบ้านอ่ะมากกว่าจะอยู่ในบ้านจึงละเลยในข้อนี้ไปผมไปเจอมาหลายหลังแล้วครับนะฮะผมไปเจอมาหลายหลังแล้วที่ว่ามันมาอยู่เนี่ยนะครับแล้วผมก็บอกเจ้าของบ้านไปว่าเนี่ยเป็นภัยเลยนะเป็นอันตรายนะมันปราบแล้วมันไม่หมดนะครับเขาก็ฟังแล้วเขาก็มาลองดูวันนี้ ผมมาทำวิดีโอตรงนี้เพราะว่า ผมจะให้ท่านทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทางเฟซลองไปสังเกตดูบางคนปลูกบ้านสวยๆอ่ะคุณไม่ได้ดูอ่ะเพบตาเดียวนะครับเต็มเพดานบ้านเต็มบ้านไปหมดเลยและอันตรายด้วยนะครับก็ขอฝากทุกๆท่านให้เป็นความรู้แล้วก็มีความสุขร่วมกันสวัสดีครับ